เอาละฮะคุณผู้ชมครับในตอนนี้เนี่ย The Forge ก็ได้ทำการอัปเดตของเกาะที่ 3 มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะก็ในคลิปนี้เนี่ยจะสอนวิธีการปลดล็อกที่ขุดใหม่นั่นเองนะฮะที่ขุด Heavenly นั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะจะเป็นยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กันคนละหนึ่งทีแล้วก็ในคลิปนี้มีแจกโค้ดด้วยนั่นเองนะฮะแล้วก็ไปชมคลิปกันได้เลยนะครับผม DDEEDSHOP ไอเทมไก่ตันแบบต่างๆ มากมาย กด game pass ปลอดภัย 100%ต้อง DDEEDSHOP ใต้คลิปนี้ได้เลย CRYSTALSHOP กดผลเติมพาสเติมไอเทม รับฟาร์มต่างๆ รหัสครบจบในที่เดียว เติมไวแอดมินตอบไว สนใจเนี่ยกดใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม โอเคนะครับคุณผู้ชมครับก็อันดับแรกเดี๋ยวเรามาใส่โค้ดกันก่อนดีกว่านั่นเองนะฮะก็เป็นโค้ดใหม่เลยนะครับคุณผู้ชมชื่อว่า MAZE นั่นเองนะครับคุณผู้ชมหรือว่าแปลว่าเขาวงกตปะอ่ะประมาณนี้นะครับจะได้ reroll มาทั้งหมด 5 แล้วก็มี new potion ใหม่นั่นเองนะฮะหรือว่าชื่อว่า Fungi Potion นั่นเองนะครับผมอ่ะซึ่งจะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนั่นเองนะครับ Fungi Potion นี่นั่นเองนะฮะนี่นะครับผมจะบวกอะไรบ้างนั่นเองนะฮะ 20% faster mining and 15% extra mining damage นั่นเองก็คือขุดไวขึ้นแล้วก็ damage ในการขุดเนี่ยแรงขึ้น 15%นั่นเอง แล้วก็อีก 15% extra luck boost นั่นเองนะครับคุณผู้ชมบวก lucky ทั้งหมด 15%เป็นเวลา 600 วินาทีหรือว่าประมาณ 5 นาทีนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะเอ้ยไม่ใช่ดิ10 นาทีนะครับคุณผู้ชมขออภัยโอเคก็มาเดี๋ยวเราไปถ้ำใหม่กันเลยนะครับคุณผู้ชมหรือว่าเกาะใหม่นั่นเองนะฮะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเกาะใหม่นั่นเองนะครับคุณผู้ชมให้ตามผมมาก่อนเลยนั่นเองนี่ประมาณนี้เลย ซึ่งวิธีการไปเนี่ยบอกได้เลยว่าง่ายมากๆนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะแล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับผมนี่นะครับผมจะเป็น Ferry Operator นั่นเองนะครับคุณผู้ชมหรือว่าเป็นเหมือนเป็นคนแบบว่าจำหน่ายตั๋วนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะประมาณนี้นั่นเองนะฮะซึ่งสิ่งที่เราต้องเตรียมคืออะไรบ้างนั่นเองนะครับผมสิ่งที่เราต้องมีนะครับผมแค่อย่างเดียวเลยนั่นเองในการขับเรือนั่นเองนะฮะก็จะเป็นเจ้าแร่นี้นั่นเองนะครับชื่อว่า coin ปะนี่ชื่อว่า Coin ไนนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็แร่นี้เนี่ยจะหาได้จากถ้ำสีแดงนั่นเองนะครับคุณผู้ชมหรือว่าถ้ำข้างล่างนั่นเองนะฮะนี่ถ้ำนี้เลยนะครับผมนี่จะเป็นถ้ำนี้นั่นเองนะฮะซึ่งวิธีการปลดล็อกถ้ำนี้ก็มีสอนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะซึ่งเจ้าแร่ coin เนี่ยก็อันนี้เนี่ยจะ drop จากอะไรบ้างวะผมขอดูก่อนเออผมก็ลืมเหมือนกัน <laughs> ซึ่งเจ้าแร่ coin นะครับจะหาได้จาก medium large แล้วก็ Heart of the Island นั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะก็จะเป็นระดับ medium ขึ้นไปนั่นเองนะครับถ้าพูดกันง่ายๆนั่นเองนะฮะก็หาได้จากแร่แดงนี้เลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็ในถ้ำนี้เลยนั่นเองนะฮะก็สามารถหาได้ง่ายๆนะครับคุณผู้ชมอ่ะประมาณนี้แล้วก็จะใช้ทั้งหมด1 coin นะครับคุณผู้ชมในการไปที่เรือนั่นเองนะครับหรือว่าในการซื้อตั๋วนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวผมทำการทดสอบในการซื้อตั๋วให้ดูเลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะครับผมเอ๊ะทำไมผมใช้เผ่านางฟ้าแล้วปีกมันไม่ขึ้นวะหรือผมใช้เผ่าอื่นอยู่อ๋อใช้เผ่าอื่นอยู่อ่ะนี่อ่ะนี่นะครับผมอ่ะคุยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ I want to cross to the other side นะครับอ่ะต้องการจะข้ามฝั่งแล้วก็ here is your coin night นั่นเองนะครับนี่ประมาณนี้แล้วเราก็จะได้ทำการขึ้นเรือมานั่นเองนะครับแล้วเราก็ทำการรอเวลาหมดนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็อันนี้เนี่ยก็ง่ายๆคือรออย่างเดียวนั่นเองนะฮะแล้วก็รอเรือมันออกเทียบท่าไปฝั่งนู้นนั่นเองนะครับผมอ่ะประมาณนี้เลยเราจะไปล่าวันพีซกันนะครับคุณผู้ชมนี่นะครับผมเป็นแอนิเมชันนั่นเองนะฮะซึ่งเมื่อเรา ลงที่เกาะนู้นแล้วเนี่ยอ่ะเรือมันก็จะวนกลับมาที่เกาะเดิมนั่นเองนะฮะก็จะเป็นแบบว่าเหมือนเป็น loop เนาะประมาณนี้เลยนะครับอ่ะแล้วก็รอดูเลยนะครับคุณผู้ชมว่ามีอะไรบ้างนั่นเองนะฮะซึ่งแม่น้ำนี่ก็ไม่มีอะไรเลยนั่นเองนะครับไม่มีเจ้าทะเลไม่มีแร่ให้หานะครับมีที่เกาะนู้นอย่างเดียวนั่นเองนะฮะจริงๆเกาะนี้เนี่ยก็ถูก spoil ไว้ตั้งแต่ตอนอัปเดตของโลกที่ 3 ไว้เนิ่นๆแล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นแบบว่าเพิ่งแบบว่า spoil อัปเดตมานะครับอ่ะประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็อันนี้เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ทุกคนทำการจ่าย1 coin night นั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่จ่าย1 coin night มาแล้วก็ทำการข้ามเกาะมาเลยผมคิดว่า quest น่าจะไม่เดินนั่นเองนะฮะอ่ะประมาณนี้เนาะนี่มาแล้วนะครับคุณผู้ชมอ่ะแล้วเราก็ทำการไปเลยนะครับอ่ะอันนี้ก็คุยไม่ต้องคุยก็ได้นั่นเองนะครับไปกันเลยนะครับคุณผู้ชมอ่ะแล้วก็ลงไปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมอาจจะไต่เชือกมาก็ได้นะนี่ก็จะปลดล็อกแล้วนะครับผมชื่อว่า Secret Maze นั่นเองนะฮะนี่ก็เข้ามานะครับคุณผู้ชมก็อันดับแรกจะเจอป้ายที่เขียนว่า Maze Reset Every Day ก็แปลว่าเขาวงกตเนี่ยจะ reset ทุกๆวันนั่นเองนะครับก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเวลาไหนแต่ว่าทุกๆวันเนี่ยจะถูก reset แน่นอนนั่นเองก็คือเขาวงกตจะมีการเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะซึ่งด้านหน้าถ้ำเนี่ยก็จะมีเจ้า Maze Stranger นั่นเองนะครับก็อันนี้เป็นตัวรับ quest นั่นเองนะครับผมอ่ะประมาณนี้ก็กดว่า what do you need ปุ๊บแล้วก็ I will do it นะครับอ่ะประมาณนี้เนาะซึ่ง quest นะครับก็จะขึ้นด้านซ้ายมือนั่นเองนะฮะก็ให้ kill skeleton pirate แล้วก็ True True นะครับคุณผู้ชมไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมนั่นเองนะฮะอ่ะก็จะเกิดตรงนี้เลยโอ้โหเกิดมาข้างหน้าก็เจอเลยไปเลือดเท่าไหร่เนี่ย1 3,000กว่าๆอ่ะแต่ว่าผมจะยังไม่ทำการฆ่านั่นเองนะครับเพราะว่าอะไรนั่นเองนะครับเพราะว่าเราเนี่ยต้องไปทำการรับ quest นางฟ้าด้วยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็คือเก็บไว้ฆ่าทีเดียวจะง่ายที่สุดนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้ก็อุ้ยจริงๆจริงๆจัดการไปเลยก็ได้นะแต่ว่าผมจะเก็บไว้แล้วกันอ่ะประมาณนี้ก็วิ่งมาแล้วกัน ซึ่งวิธีในการวิ่งนะครับผมก็แนะนำให้ดูทิศด้านบนให้วิ่งไปทางทิศ E นะครับคุณผู้ชมอ่ะให้หันหา E เข้าไว้แล้วก็เดินตรงไปนั่นเองนะฮะก็พยายามอย่าเลี้ยวซอกซอยเยอะนั่นเองนะครับพยายามมุ่งไปที่ทิศ E อย่างเดียวนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะซึ่งในถ้ำนี้เนี่ยก็จะมีเจ้าพ่อค้าอยู่ด้วยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็ไม่รู้ว่าผมจะเจอไหมนะไปทิศ E นะครับอ่ะเดินตรงไปเรื่อยๆตามทิศ E นะครับคุณผู้ชมฟืบทิศ E คือทิศตะวันออกนะครับคุณผู้ชมเผื่อใครสงสัยเนาะ อ่ะอันนี้ผมก็เดินตรงมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับก็ผมน่าจะมาหลงนะแต่ว่าโอเคก็จะมีพ่อค้าในถ้ำนั่นเองนะชื่อว่าฟังใจนะครับคุณผู้ชมอ่ะซึ่งพ่อค้าตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าดีมากๆนั่นเองนะครับก็จะมีเจ้าน้ำยาฟังใจ potion ที่โหดมากๆเลยนั่นเองนะครับก็อยู่ที่ 17,500 นั่นเองนะฮะแล้วก็อย่างอื่นเนี่ยจะเป็นเจ้าบูปินนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น Great Axe นะครับผมเป็น Shark Fang นั่นเองนะฮะเป็น Crystallized Blood Sword นั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะแล้วก็ Anchorage Strength Blade ก็คือเป็นดาบตะขอปะอ่ะแต่ว่าผมอยากลองเล่น Shark Fang ว่ะเออน่าจะเก่งนะอ่ะก็ซื้อเก็บไว้แล้วก็เอาไว้ไปตีเป็นอาวุธนั่นเองนะครับอ่ะแต่ว่าจุดประเด็นหลักคือเราจะทำการหาถ้ำนางฟ้านั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ตรงไปตามทิศ E ก่อนเลยนั่นเองนะครับอ่ะก็ลองมั่วๆดูนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเอออ่ะลองเรื่อยๆดูนะกูกลับมาที่เดิมอ่ะเวรกรรมอ่ะเอาใหม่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  <laughs> ในที่สุดผมก็เจอถ้ำนางฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยไหนดูซิว่าข้างๆมีอะไรบ้างนะครับข้างๆไม่มีอะไรเลยนั่นเองนะฮะโอเคก็จะมีแต่ตรงนี้นั่นเองนะครับก็จะมีเจ้าซาร่ากับใครเนี่ยแซงชาเวียลนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นแบบว่าคุย quest อะไรประมาณนี้เนาะโอเคประมาณนี้แล้วก็ตัวรับ quest จริงๆมันคือตัวขวามือนั่นเองนะครับเพราะว่ามันมี question mark แล้วก็มีวงกลมอยู่บนหัวนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยปึ๊บ what can I help you นะครับผมปึ๊บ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 รับ quest มาแล้วนะครับคุณผู้ชมก็เห็นไหมครับว่า quest มันเนี่ยจะคล้ายๆกันเลยนั่นเองนะครับผมเลยเป็นสาเหตุที่อย่าเพิ่งจัดการนั่นเองนะครับก็รอให้มารับ quest เจ้านางฟ้าก่อนนั่นเองนะฮะนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ด้านในเนี่ยจะเป็นที่ขุดใหม่นั่นเองนะฮะหรือว่าที่ขุด Heavenly นั่นเองแล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ไปทำการจัดการ monster เหล่านี้ภายในถ้ำได้เลยนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าใครสังเกตเนี่ยที่ผมผ่านมาคือแทบไม่มีมอนเลยนั่นเองนะฮะก็ไม่รู้ว่าทำไมไม่รู้ว่าเกิดช้าหรือว่าต้องทำการกำจัดก่อนหรือเปล่านั่นเองนะฮะก็โอเคก็ทำการกำจัดมอนก่อนแล้วกันนั่นเองนะฮะ โอเคเหลืออีกตัวเดียวสำหรับ Maze Quest 1นั่นเองนะครับก็ผมเนี่ยจะทำการเลือกจัดการนั่นเองนะฮะจะไม่จัดการหมดทีเดียวเนาะก็จะเก็บไว้บ้างนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างน้อยนั่นเองนะฮะเสร็จ quest 1แล้วเดี๋ยวเราไปทำการส่ง quest 1กันนะครับผมโอ้โหคือตอนนี้เนี่ยถ้าใครแบบว่ามอนไม่เกิดนะแนะนำว่าให้ re เซิร์ฟเรื่อยๆนั่นเองนะครับเพราะว่ามอนมันหาเกิดยากยากนะคุณผู้ชมถ้าพูดตรงๆนะนี่ส่ง quest ได้เลยนั่นเองนะฮะปึ๊บ I finish the job นี่นะครับผมก็จะได้เป็น luck token มาอันหนึ่งนั่นเองนะครับนี่จะเป็น quest 2นะครับคุณผู้ชมก็เหมือนเดิมเลยนั่นเองนะฮะแล้วเรารับจากตัวนี้อีกได้ไหมเนี่ยปึ๊บปึ๊บถ้ารับที่เดียวได้จะดีมากอ๋อมันต้องรับทีละอันนะครับคุณผู้ชมก็คือคล้ายๆกับว่า2ตัวนี้เนี่ยมันคือตัวเดียวกันนะถ้าพูดตรงๆเลยประมาณนี้โอเคก็ลุยต่อนะครับคุณผู้ชมอีกเท่าไหร่เนี่ยอีก25ตัวนะครับแล้วก็ชูชู7ตัวลุยต่อนะครับ โอเคเหลืออีกตัวเดียวนะครับคุณผู้ชมสำหรับ quest 2บอกได้เลยว่ามันหายากมากนะไอตัวใหญ่อะเพราะว่าแบบว่าผมเนี่ยต้องคอยเคลียร์ skeleton ตัวเล็กใช่ปะเพื่อให้แบบว่าตัวใหญ่มันมีโอกาสเกิดมากขึ้นนั่นเองนะฮะโอเคเคลียร์แล้วนั่นเองต่อไปก็ทำการไปหานางฟ้านั่นเองนะครับผมไปทางไหนวะโอเคมาส่ง quest กันได้เลยนั่นเองนะครับต่อไปจะเป็น quest ที่3แล้วนั่นเองนะครับผมส่งตัวไหนก็ได้นะตามจริงแล้วนี่ here it all ปึ๊บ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 จะได้เป็น miner token ไอ้โทเทม1มานั่นเองนะฮะต่อมาก็รับ quest ที่3ได้เลยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมจริงๆรับตัวไหนก็ได้นะโอเคก็ทำการเคลียร์ skeleton pirate 50แล้วก็ ทูทรูอีก15นั่นเองนะครับก็ลุยกันเลยนะครับผม เหลือชูรูอีกตัวเดียวนะครับคุณผู้ชมผมมี trick มาฝากนั่นเองนะฮะถ้าสมมติว่าใครที่หาชูรูไม่เจอแนะนำว่าให้กำจัดเจ้าไอ้ skeleton ข้างทางนั่นเองนะครับเพราะว่าบางครั้งมันอาจจะเกิดทับที่กันนั่นเองนะครับก็แนะนำว่าให้แบบว่าจัดการ skeleton เอานั่นเองนะครับเพราะว่าอย่าหาแต่ชูรูอย่างเดียวนั่นเองนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้ต่อไปก็ หาทางไปที่ถ้ำนางฟ้านั่นเองนะฮะโอเคตอนนี้ผมอยู่ที่โอเคทางออกโอเคต้องกลับไปทางนางฟ้าใหม่นั่นเองนะฮะโอเคนะครับผมในที่สุดก็สำเร็จ quest เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองส่ง quest ก่อนสินี่ปึ๊บปึ๊บอ่ะปึ๊บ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 นี่ครับนี่นะฮะแล้วก็จะปลดเจ้า Heavenly Pickaxe แล้วนั่นเองนะครับราคา 2.4M นะครับคุณผู้ชมถ้าถามว่าระหว่าง Pickaxe มังกรกับ Heavenly Pickaxe เนี่ยอันไหนดีกว่ากันนั่นเองนะครับต่างกันยังไงโอเคอันดับแรกนะครับผมราคาเนี่ยต่างกัน 300,000 นั่นเองระหว่าง Heavenly กับเจ้า Pickaxe มังกรนั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ My Power เนี่ยจะต่างกันที่ 25 หน่วยนั่นเองนะครับก็อันนี้เนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะ725 นั่นเองนะครับอ่ะส่วนเจ้า Pickaxe มังกรนะครับจะอยู่ที่ 750 นะครับคุณผู้ชมก็คือเหนือกว่า 25%ส่วน Luck Boost นั่นเองนะครับคุณผู้ชมเจ้านี่เนี่ยจะบวกที่ 85% นั่นเองนะฮะอ่ะแล้วก็ส่วน Pickaxe มังกรเนี่ยจะบวกที่ 78 Luck Boost นั่นเองนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าข้อดีของ Pickaxe มังกรเนี่ยจะเพิ่มขุดเร็วมาประมาณ 10% นั่นเองนะฮะอ่ะอันนี้คือข้อดีนั่นเองส่วน rune ใส่ได้ 4 ช่องเท่ากันนั่นเองนะครับราคาการใส่ rune เนี่ยจะต่างกันไม่เยอะมากนั่นเองนะฮะอ่ะประมาณนี้เนาะก็สำหรับเจ้า Pickaxe Heavenly นั่นเองนะครับโอเคคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนั่นเองนะฮะแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายนั่นเองนะฮะ